EP ถัดมาที่ กลุ่มหินโขลงช้างหรือลานหินต้นไทรแต่ว่ามันจะมีชื่ออยู่นะฮะ เป็นลานหินต้นไทรแต่ว่าก็คือเป็นกลุ่มหินโขงช้างนั่นแหละ นะเป็นกลุ่มหินโขงช้าง ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคาหินต้นไทรนะฮะ แล้วก็เราตรงนี้เราอาจจะเดินชมสักพักหนึ่งแล้วก็ไปที่ตรงมอหินขาว
ไปมอหินขาวดีกว่า
ตรงนี้เดี๋ยวผมเดินทางพักอาจารย์ไปรอนุ่งเลยก็ได้
รอมอหินขาวเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมก็เดินตรงนี้เปิดช่อง8หรือช่อง9ไอ้ช่อง9หรือช่องนั่นน่ะ
แต่แรกๆสวย
เครื่องแดงนะ
เครื่องแดง
ช่อง 9ช่อง 9
ช่อง9โอเค ครับ ตรงนี้ก็โอเคนะฮะเป็น กลุ่มหินโขงช้าง สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นแบบ หินที่มันโผล่ขึ้นมานะโผล่ขึ้นมาก็อย่างที่บอกก็เห็นภูเขาไฟ คือให้สันนิษฐานนะให้มองแบบสันนิษฐานอย่างหินตรงเนี้ยฮะก้อนนี้เห็นไหม คือมองดีๆจะเหมือนกับหัวช้างแล้วมันตั้งอยู่ได้ยังไงเนาะ มันตั้งอยู่ได้ยังไงก็ลองคิดดูแล้วกันเนี่ยฮะ เป็นกลุ่มหินหงช้างพวกพ่อแม่ลูกหรืออะไรลักษณะแบบเนี้ย คือต้องมองแบบข้างบน มองข้างบนจากวิวลงมา ดูสวยมองข้างบนนะฮะเนี่ยเป็นกลุ่มหินโขงช้าง นะครับเป็นกลุ่มหินโขงช้างนะก็มีดอกไม้ตรงนั้นสวยด้วย
อ้าวสวยมาก
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ผมขึ้นตรงนี้ คนถ่ายมา ขออนุญาตนะครับเจ้าที่เจ้าทางอนุญาตขึ้น ฮะเนี่ยฮะ กลุ่มหินโขงช้างฮะเป็นอย่างเงี้ย นะฮะ ก็โอเค ตรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับเป็นรอยบาทแล้วก็มีแอ่งน้ำด้วยตรงเนี้ย นะฮะ เป็นกลุ่มหินโขงช้างก็คือตามนี้ ให้ดู EP เนี่ยดูตามนี้ หินโขงช้าง เนี่ยครับตรงเนี้ยเห็นไหม มาดูกลุ่มหินตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย จะมีแอ่งน้ำ <laughs> คนเขาก็เข้าใจ เอาไม้มาปักค้ำไว้ <laughs> น่าจะเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อเนาะเอาไม้มาค้ำไว้ เห็นไหมฮะเนี่ยมีก้อนหิน แล้วก็จะมีแอ่งน้ำธรรมชาติตรงนี้เขาก็ไม้มาปัก ตรงนี้ก็ดูสวยอีกไปอีกแบบหนึ่งเห็นนะฮะ วิวสวยไปอีกอย่างหนึ่ง ก็สังเกตดูนะก็สวยฮะมีตรงทิวไม้ สวยนะครับทิวไม้สวย ดูคนแรงงานก็ยืนตรงนี้ สวยตามธรรมชาติ ต้นไม้ต้นสักป่ายังเป็นธรรมชาติอยู่ นะฮะภูแลนคาถ้าเป็นหน้าปลายฝนต้นหนาวแบบปลายฝนต้นหนาวนะฝน ก็คงจะสวยอยู่โอเค มาเดี๋ยวไปถ่ายตรงโน้นเดี๋ยวให้ดูทาง ตรงป้ายพอดีแล้ว แล้วก็ไปตรงมอหินขาว แล้วถ่ายตรงมอหินขาว นะฮะก็เป็นบริเวณเป็นกลุ่มหินนะ ตามที่ดูใน YouTube หลายๆคนก็เข้าไปดูนะครับใน YouTube ก็มีหลายๆคนที่เขาเอาไปลงนะฮะ ก็ถ้ามองด้วยภาคพื้นน่ะ มันจะมองไม่ค่อยสวย มันก็เป็นก้อนหินน่ะ น่าจะเป็นอดีตการเมื่อพันกว่าล้านปี เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบอาจจะเป็นภูเขาไฟเพราะเป็นคล้ายท้องทะเล แล้วหินมันก็ดันขึ้นมาพอน้ำลดก็เลยมองเห็นนะฮะ เนี่ยเป็นก้อนหินแบบขึ้นมาก็หลาย นานอยู่เหมือนกัน เนี่ยเป็นกลุ่มหิน ต้องดูแบบ มุมสูง ดูที่มุมสูงถึงจะรู้ถึงจะดูว่ามันจะสวย นะฮะดูมุมสูง เนี่ยฮะ ลานหินต้นไทรแต่จริงๆก็คือเป็นกลุ่มหินโขงช้างนั่นแหละ EP นี้ก็ขอจบไว้ตรงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดตามช่องเตย YouTube พาเที่ยวชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ